ครับ
โฟกัสหรือสี
จุดยอดตัว V โฟกัสตัว S นะ4 1อันนี้ก็2 1ทีเนี้ยพาราโบลา นะครับตะแคงฝั่งนี้ ตะแคงขวา
ลาตักเล็กตั้ม
ตะแคงขวาค่า c เป็นบวก c เนี่ยเป็นบวก นะครับทีนี้ตรงนี้ห่างตรงนี้2มันไอสมการไดเรกติกก็ต้องห่าง2ครับมันก็จะไปทับกับแกน y เลย ตรงนี้นั่นเองครับมันจะเป็น x เท่ากับเส้นตรง x เท่ากับ0หมายถึงว่าเส้นนี้ทั้งเส้นนะค่า x เป็น0หมดเลยเราจะเรียกเส้นตรงนี้ว่าเส้น x เท่ากับ0โอเคไหม แสดงว่าเส้นไดเรกติกนั่นเองเขียนไปนะครับว่าสมการ directrix ก็คือ x เท่ากับ0โอเคไหมสมการ directrix ก็คือ x เท่ากับ0นะครับสมการ directrix ก็คือ x เท่ากับ0ได้ไหมเกื้อ
ครับผม
ทีนี้สมการฟังให้ดีครับอ้อมแกน x นะถ้าอ้อมแกน x กราฟมัน x จะต้องเป็นกำลังหนึ่งมันจะได้รูปอยู่ว่า y ลบ k กำลังสองเท่ากับ 4c x ลบ h กำลังสองเอ้ย x ลบ h ไม่ต้องกำลังสอง x ลบ h เฉยๆนี่คือสมการพาราโบลา
สูตรนี่หาแล้วครูสมการ
แต่มีต้องสังเกตว่าสมการพาราโบลาตัวนี้เนี่ยยืมลิควิดหน่อยไอ้ข้าวของลิควิดเนี่ยสมการพาราโบลาตัวนี้เนี่ย นะครับไอ้ กำลังหนึ่งเนี่ยมันต้องอ้อมแกน x แสดงว่า x ต้องเป็นกำลังหนึ่งมันจะอ้อมแกน x x เป็นกำลังหนึ่งลูก เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วค่า c คือเลข2มีนถ้ามันเอียงอย่างนี้ c เป็นบวกแต่ถ้าเอียงฝั่งนี้ c เป็นลบนะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วว่า y ลบ k y ลบ k k คือจุดยอด y ลบ1กำลังสองเท่ากับ 4c ตรงนี้ห่าง2 c ก็เป็น2 x ลบ h h ก็คืออะไรนะ h คือ1ไหม
ต้อง y ลบ x h h สอง x สอง
h คือ 2 ไหม h คือ2 h คือ 2 y ลบ1กำลังสองเท่ากับ8คูณ
เคคือสองเคคือหนึ่ง
x ลบ2แค่นี้ก็ได้นะ แค่นี้ก็ให้แต่ถ้านักเรียนอยากจะทำต่อก็ได้นักเรียนก็ไปกระจายเอา นะครับทำต่อ
กูอยากเอาความเล่นเลย
หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง นะครับบวกหลังกำลังสองเท่ากับตัวนี้ก็คูณเข้าไป 8x 8 2 16 y กำลังสองลบ 2y บวก1เท่ากับ 8x ลบ16 8x ย้ายมาฝั่งนี้ลบย้ายมาฝั่งนี้ y กำลังสองลบ 2y ลบ 8x ลบ16ก็บวก1ก็เป็นบวก17เท่ากับ0ก็ได้แล้วจบ
ครูแล้วมันหงายอย่างนี้อะครู
ฮะ
ถ้าหงายอย่างนี้สูตรอะไรอะครู
มันเป็น y ไม่ได้
อ้อมแกน y อ้อมแกน y
อ้อมแกน y ก็จะเป็น x ลบ h กำลังสองเท่ากับ 4cy ลบ k
สมมติถ้าอ้อมแกน x แต่อยู่ฝั่งซ้ายอะครู
ก็ค่า c ต้องติดลบ
อ๋อเรียกตัวคุณมุมวันเดสตา
อ่ะจดไปนักเรียน นักเรียนทำแค่นี้ก็ได้นะ แต่นี่คือทำให้มันเสร็จสรรพเลย
สมมติถ้าอ้อมแกน y อยู่ด้านล่างก็ค่า c ติดลบเหมือนกัน
c ติดลบ
พูดทำไมสมการ
ก็ ฮะ
ไม่แบบ
ก็เป็นลบ 4c ใช่ไหมครู
นี่ไงถ้าพาราโบลาเนี่ยมันอ้อมตัวนี้มา
อันนี้ก็เป็นบวก
ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยเป็นกำลังหนึ่งตัวนี้เป็นกำลังสอง
อ๋อ พูดสมการ
ไม่
สลับกันใช่ไหมสลับกันใช่
เอลิปติกคืออะไร
ฮะ
ไหม
สมการเอลิปติกคืออะไรนะ
มันจะเป็นเส้นตรงเส้นนี้